ค่ะพี่น้องคะจะเริ่มซ้อมกันแล้วนะจ้าซ้อมแล้วนะคะ
จากที่หลอกออกง่ายก็ขนาดจากที่หลอก
ออกง่ายรู้จังไหมล่ะ ครับครับ
นี่นั่น ตึ๊บคุณน่ะนักวอลเลย์บอลทีมชาติ <laughs> โอเคค่ะ
หัวอีกูหมู่บ้าน มันมันดีพอรุด ที่นี่แต่จะเป็นบดีหยอกแต่หัวเขาด้วย
โอ้ขี้ผู้
อยากอาย
<laughs> เพิ่นว่าเพิ่นจอย
ได้ ไม่อย่าง
อันนี้ฟินก่อนเวลานะคะ ฟินนอกเวลาค่ะ สิพาหยอกน้องเพิ่นสิพาน้องเต้นติ๊กต็อกพี่น้องพุ่นน่ะพุ่นน่ะว้ายคลิปนี้น่ารักที่สุด โอ้ยเห็นคลิปเอ็นไว้ข่อยก็กินฮอดบีพี่กินฮอดลูกไผ่ลูกไส้ข่อยได้บัดนี้ลูกไผ่ข่อยจะแม่นนานฮอดไหลสามสิบ
เราไม่เป็นมั่วป่ะผมว่า
น่ารักที่สุด อืม